อ๋อเยอะกว่าอีกไหม
ของพี่นั่น
โอ้
ยากีโม
หนักอีหลี
น้องฮักแพงมาถึงแล้วค่ะพี่น้อง
ทางนี้เข้าไหนบ่
ค่ะ น้องฮักแพงคนสวย
โอ้ยอ้อมรวด
ตัวน้อยๆหนึ่งค่ะพี่น้อง
ขยาย
ลากินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้วค่ะ กินอันกะเพราค่ะแม่
อืม
ไปทางนี้
ทีมงาน
มันอ้อม
ลงมาจากรถตู้เมื่อกี้แม่นบ่
รอดก็ล่ะ
ไปน้ำเนี้ยไปน้ำเนี้ยไปเบิ่งฮักแพงสิรอดหัวได้บ่พี่น้อง
ค่อยจะรอดได้บ่คนตัวใหญ่เลย
เอาข่อยจะไปได้บ่บัดเนี่ยข่อยก็ใหญ่กว่าหมู่แท้ ขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะคะ รบกวนนิดเดียวโอ๊ยอะโอ้ยด่าขาดซะบ่
เดินเรือนักเลงมา
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
หนูถือไปซอยบ่
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเพิ่นนะ
ถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะ
ช่องนี้ล่ะค่ะ ช่องใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ
นู่นช่องใหญ่
มือนี่ก็ช่องใหญ่ นี่ก็ช่องใหญ่
ตัวนิดเดียวเองอะ
ช่องใหญ่ขนาดไหน
สวัสดีค่ะ
ใหญ่แบบใหญ่
ช่องใหญ่ไหม
ถ้าเดินก็นักเลงพอ
ช่องใหญ่ไหม ไม่
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ใหญ่ถามหา
ออกไปยังแมนแมน
เออเขาถามหา เดี๋ยวหาว่าต้มตุ๋นเลย
บริเวณบ่มีหม่องย่างเลย
อุ้ยสาดเต็มแล้วค่ะพี่น้อง
แต่ที่นอนไม่มีที่นั่งมีแต่ที่เก็บบอล
ว่าหันน้องบัวลำพูกตีกันมื้อนี้
แม่น
มี300พอค่ะ
ตอนตีกันน้องบัว
น้องบัว
วันนี้ตีวันนี้
สีบุญเรื่องอยู่สีบุญเรื่องนั่นตีกัน
อันนี้โคกสีเหลือง
โน่นสัง
โนนสัง
อำเภอโนนสัง
จังหวัดหนองบัวลำภู
เออ
จังหวัดเดียวกัน
นั่นบ่ค่ะ
ต่อไปสุด
เบิ่งตา
ฮะไม่เกือบแตกมาแป๊บนึง
ไปไซนี่ ไปล้างห่านบ่
ไป
ไปทำแม่
ไปทำบุญจะเขา
ว่าเป็นฟอนก่อน
ไปฟ้อนกองยาว ไปจับสลาก มีรถจักรยานอยู่ด้วยจ้ะ
หนูยังได้พัดลมไหมแม่
แม่ไม่ได้ทีวีแม่
พัดลมยังเต็มขาดแขนกัน
บ่
อันนี้
กล้วยปิ้งค่ะ กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้ง
ก็เหมือนหน้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะ
พ่อคนสวย
เธอแต่งหน้าหรือยัง
อ้าวเดี๋ยวดิ
อุ้ยสิไปหาบอนปูสา
แม่เอาของไปไว้ก่อน
กินข้าวหรือยัง ไปจับ ไปซอยดาวในทีวีพัน
จริงเหรอใคร
แม่คุณไม่ใส่
32
เจ้าขายยาวๆยาวๆให้ไว้
ของกิน
เร็ว เร็วมึงก็จะเขาไปไหว้
อาร์ตเป็นของกินเลย
ของกินหลายแห้ง
เออ
แม่ค่ะแม่บ่แม่นธรรมดาเด้มันเนี่ย
ไปเรียนกูไกลกูไกลมากเลย
อืม
เป็นอันนี้ปลาโป่งอยู่มันมักหลาย
<laughs> มักอีหยังก่อนเนาะแพง
ปลา
มักป่าโป่งมาซะ
อันนั้นไทยสิ่งอยู่โรงแรมน้ำกันนั่นแหละไปนั่งไปไทยสิ่งกันมันแล้ว
นี่ครับฝากกับ
โซเฟียกับไปไทย
คลิปนี้เรานี้เจอกันใหม่
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่า
สวัสดีค่ะพ่อผู้ใดนะพี่น้อง
เอาพ่อที่เรียกโตเกียวนู้นมื่อนั้นวะ
ฟิลเตอร์ใช่ใช่
อันนี้ทำกระบับไก่นะเนี่ยแต่ว่าต้องลองชิมกระบับไก่
นี่เจ้านี้เขา
ไม่ใช่แม่ได้กินตอน
เขาไปจับฉลากได้ทีวีมาหนึ่งเครื่อง
ได้มาเมื่อกี้
ตอนเราปิดวงเลยเนาะใช่ไหม
ใช่พี่วงก็เจอ
ได้กินไหมครับได้กินครับชิ้นหนึ่งก็จบเลย
เดี๋ยวเขาไปหาปูสาดก่อนพี่น้องนักหลาย <laughs> นักหลาย นี่ค่ะ <coughs> นี่ค่ะพี่น้องเวที สาดเต็มแล้ว พี่น้องพี่น้อง สาดสาดสาด ป้าแอน
เอาไปไว้เลยสิ
จะไว้แล้วค่ะแม่ <laughs> เอามาหากินข้าวอยู่พี่เลยบ่
จ้า
<laughs> จ้า ห้ามเคลื่อนย้ายนะคะว่าสั้น โอ้ยบรรยากาศ ใช่ ป้าน่าจะไปปูใส่ระบาดนี่ ปูใส่ได้ <laughs> โอ้ยเมื่อย <laughs> เมื่อยบ่แม่ ฮะ ปูน้ำเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวคือเต็มดีแท้เนาะศาสตร์เนาะ แม่นั่งรอเลยบ่นั่งรอถ้าฟ้อนเลยบ่ <laughs> อุ้ยหน้าเวทีกระจอเบิดละค่ะพี่น้องเลย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณนะ <laughs> ทั้งคุณยังว่างแล้ววะ ทั้งใดว่าง เอานี่เลยบ่ป้าแอนปูนี่ก่อนบ่
นี่มองนี่
อะ ก็ ป้าแอนนะ หมดจอดากบ่เนี่ย
นี่หมดบ่
มาตั้งแต่จักโมงเนาะค่ะเนาะ
บ่าย 2เลยจ้า
บ่าย 2
จ้า
เขาเข้ากล้องหมดตัว
<laughs>
แต่งตัวมันเข้าโลดติ
งามแล้วตัว งามแล้ว โอ้ย งามที่สุดแล้ว
งาม
งาม งามแล้ว งามแล้ว งาม งาม มันแสดงว่ามื้อแลงนี่สิฟ้อนคัก
คัก
คัก
เต็มที่
เต็มที่
จ้ะ บ่เลิกบ่แล้ว บ่หนี
แม่นบ่ สอดแจ้งเลยบ่
แจ้งจ่างป่าง
ไปสอยดาวละไป
โอ้ย ไปแล้วแต่ว่ามาสามมื้อแล้ว
อุ้ย อันนี้นี่มานั่งถ่าเลยแม่นบ่นี่ กินข้าวแล้วไปเนาะ
ทำบุญแล้วเนาะ สบายใจ บ่ยากตัว
อ๋อ อีกจักหน่อยก็ยาว
เออ อันนั้นเขากล้องแล้วบัดเฮา
จ้า จ้า จ้า
สวย สวย
โอเค พี่น้องเบิ่งสาด บ่มักบ่มาเด้อว่าซั่น แม่นบ่ มัก มักคักบ่
คันมักนี่มันเฮ็ดได้ก็อยู่บ่ได้
มื้อนั่นได้ไปบ่ค่ะ หนองบัวลำภูมื้อก่อนนั้น
อันมื้อก่อนเนี่ย ไปแต่บ้านยังรออีหยังน่ะ ไปอยู่
จ้า จ้า ยังรอไปบ่
ค่ะ เออ ไป
แล่นทันบ่ล่ะ
โอ้
แถวหน้า อยู่แถวหน้า
แถวหน้าก็อันก็วุ่นวายอยู่แล้วว่าคานก็แล่นเข้าพาคน
แล่นแม่มันหยัง
ดีตัว ดีตัว บ่เป็นอันไปตามเอาบอส บอสโจ
ว่าคันตามน้อยสิคักแล้ว
โอ้ย ก็ตามเราเฮ็ดจังได๋
มื้อนั้นก็เทิงทายเทิงตื่น
แม่น เดี๋ยวตูนเราบอกเราแน่เด้อ
จ้า
ตูนพ่อใหญ่โจ
จ้า
แต่คนฮักเรา
จ้า
บอกเราโลด
จ้า
เราดี
เห็นบ่ บอส
เราเอาดีพ่อใหญ่โจ
อัน FC ฝากบอก
จ้า บอกเราแน่ว่า เออ ซีเราดีบอสโจ เดี๋ยวตูนเราให้เรารวยๆ โลด
จ้า
ปัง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 เลย
ปังปังปังอยู่แล้วค่ะ
บอกเราโลด บอกว่าเนี่ยอยู่หน้าบ่เลิกบ่แล้วบ่หนีว่าสิ
โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ ให้เบิ่งคลิปต่อไปนะคะ
ปิดคลิปกันเลยนะ